อ่ะหนูพัดตื่นแล้วเหรอ ทานข้าวกันลูก
ค่ะ พี่พิมพ์ล่ะคะ
กลับบ้านดึกก็นอนตื่นสาย กลับมาบ้านแต่ละทีคนในบ้านเขานอนหลับกันไปหมดแล้ว นี่เชื่อไหมบางวันนะ ฉันยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย กินข้าว
โอ๊ย
เป็นไรอ่ะ
ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยเหรอคะ
ปวดเมื่อยไปทั้งตัว
ค่ะ
เป็นเด็กสมัยนี้มันก็ดีอย่างเงี้ยนะ แล้วเตือนเตือนไอ้ภพมันบ้าง ให้มันเพลาๆลงหน่อยไม่ต้องรีบทำแต้มมากนะหรอกนะ พบแกไม่เมื่อยบ้างเหรอวะ
ไม่เลยครับผมสบายดี พรุ่งนี้ตอนบ่ายไปไซต์งานที่รัชดาด้วยผมมีงานให้คุณทำ
ค่ะ
อะไรกันเพิ่งแต่งงานยังไม่ได้ฮันนีมูนเลยจะให้ใช้ไปทำงานละ
แต่งงานกันแล้วมันก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน ไม่ใช่มานั่งงอมืองอเท้าอยู่จริงไหมคุณ
ค่ะ
หนูพัด แหวนแต่งงานไปไหน
คือ พัดกลัวว่ามันจะหายนะคะก็เลยถอดเก็บไว้
ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนนะไม่ได้แก้ตัวให้พบมัน แหวนวงนี้ฉันให้กับหนูพัดแกไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาคืน
แต่แหวนวงนี้มันเป็นของแม่ผม ผมมีสิทธิ์ที่จะมอบให้กับคนที่ผมพอใจเท่านั้น ไม่ใช่คนที่ผมไม่เต็มใจให้
แต่แม่แกให้แหวนวงนี้กับฉันก่อนเขาตายแล้วบอกว่าถ้าแกแต่งงานเมื่อไหร่ ให้ฉันรับไหว้ลูกสะใภ้ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาแหวนวงนี้ไปให้คนที่ฉันไม่เห็นด้วย
นี่ท่าน
ผัดว่านะคะ
คนอย่างไอ้ภพมันต้องเจอแบบนี้บ้าง แล้วหนูอย่าไปยอมตามใจมันล่ะเดี๋ยวมันจะยิ่งได้ใจใหญ่
คุณไตรภพ เขาคงหวงแหวนวงนี้มากเลยนะคะ เขาคงอยากเก็บไว้ให้คนที่คู่ควรกับเขามากกว่ามั้งคะ
แล้วหนูไม่คู่ควรอะไรกับมันฮะ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมันไม่มีงานเลี้ยงใหญ่โต แต่ตอนนี้ก็ได้ชื่อว่าหนูได้แต่งงานกับมันแล้ว ถึงแม้ว่าการแต่งงานครั้งนี้มันจะมีเบื้องหลังอะไรซ่อนไว้ก็เถอะ
ท่านรู้ด้วยเหรอคะ
คุณพ่อ
ค่ะคุณพ่อ
ฉันอ่านทางไอ้ภพมันออก ถึงไม่อยากไปซักไซ้ไล่เลียงอะไรมันเพราะว่าอยากจะได้หนูมาเป็นลูกสะใภ้ ไอ้ภพมันมีแต้มต่อ ทำให้มันสั่งให้เธอทำอะไรก็ได้ตามที่มันต้องการ แต่อย่าลืมนะหนูยังมีฉันอยู่ ฉันจะดัดหลังมันเอง
สิ่งที่คุณได้ไปทั้งหมดยังไม่พอหรือไง คุณถึงได้จองล้างจองผลาญฉันอยู่นั่นน่ะ